กระต่าย มาหาพี่ดี มาหาพี่ดี
โอ้ยเดม
มาหาพี่ดี
โซนจะจับมันเยอะ
เอาคือมาหาพี่ดี
มาเดี๋ยวพี่จับ มันเจ็บ
มาหาพี่ดี
ให้มันเข้าบ้านไหมมันอยากเข้าบ้าน
มาพี่ดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาเดี๋ยวพี่จับมันเองโซนจะจับมันแรง โอ้ยโอ้ยมันตก
น้องเซนซรี่
โซนออกไปก่อน
เอามาให้พี่ดี
โซนระวังมันพี่คนจับบ้าน
โห หันมาที่กล้อง น้องหันมาที่กล้อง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 
เอาโอ้ย
น้องไม่เคยหันมาที่กล้อง น้องไม่เคยหันมาที่กล้อง น้องหย่อนเนี่ย
น้องอยากอบอุ่นบ้างโซ
สอ น
นให้มันน้องอยากอบอุ่นด้วย
ยาว
ให้มันวิ่งเล่นหน่อย
ตาอาอาบิมสเตตวะบะเวลสตาร์ทูบีมงาญาญาเอาน้องขึ้นมาวันนี้
ดูมันทำหน้าดิ มันเจ็บนะหุยปล่อยมันหุยขามันเจ็บ
สอน
แท็บเล็ตเอาไว้
ขามัน ดูขามันห้อย
ไม่เอา น้องมันเจ็บ
โอ้มันมันมันเหยียบโทรศัพท์ดู
โอ้ยเหยียบเธอ
เอาน้องแล้ว